นี่มีติดอยู่นะครับ ลูกปลาช่อน <laughs> นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นลูกปลาช่อน ตัวไม่ใหญ่นะครับ โอ้ไซส์สวยอยู่ ใช้ได้ครับใช้ได้ตัวนี้ มา นี่ครับ ตัวที่สองครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานาออกมากู้เบ็ดลาวกันนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงก็ตามไปลุ้นไปชมไปเชียร์กันนะครับ ว่าเบ็ดลาวที่ผมวางไว้จะหมานหรือเปล่า ก็วันนี้เป็นวัน อากาศค่อนข้างจะแย่หน่อยนะครับฝนตก ก็เดี๋ยวยังไงก็ตามไปลุ้นไปชมไปเชียร์กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างกับการวางเบ็ดลาววันนี้ ไปครับ มาครับเดี๋ยวมาดูสายแรกกัน ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ครับวันนี้อากาศ ค่อนข้างที่จะแย่หน่อยนึง ตกตั้งแต่เมื่อคืนมาแต่ตกไม่มากนะครับปล่อยๆมาตลอด ดูครับ มาลุ้นกันดีฟ้าโอ้ เหมือนมีนะครับนู่นนู่นนู่น สายกระดึบกระดึบอยู่แต่ไม่รู้เป็นปลาอะไร มาเรามาดูกัน ปลาอะไรเนี่ย นี่ครับ อืม นู่น ปลากดครับ โอ้ไซส์สวยอยู่ ใช้ได้ครับใช้ได้ตัวนี้ มาเดี๋ยวลองมาตักดู โอ้นี่ครับ ไซส์สวยนะครับ ก็รุ่นๆเกือบเกือบข้อมือ โอ้นี่ครับ โอ้โหตัวกำลังสวยเลย โอเคครับสายแรกกับตัวแรก สายแรกกระโดดมาแล้วนะครับหนึ่งตัว ไปครับเดี๋ยวเราไปดูสายต่อไปเลย ลืมบอกไปนะครับว่าเบ็ด เราที่ผมวางไว้ทั้งหมดมีอยู่ห้าสายนะครับหาเหยื่อไม่ได้ ก็ ก่อนที่จะไปดู เบ็ดนะครับเดี๋ยวแวะดูอวนหน่อย อันนี้เป็นอวนที่ผมวางทิ้งไว้ ตั้งแต่คราวคลิปที่แล้วนะครับ ก็พอดีวันนี้ผ่านมาก็ แวะดูเผื่อจะมีกับข้าวสักตัวสองตัว เผื่อจะฟุกนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้หาขายปลา ส่วนมากก็ที่ได้มาก็จะหากินอย่างเดียว ดูกันครับ มีอะไรหรือเปล่า นี่อวน เหมือนจะเงียบเงียบ อู้มีครับนู่นนู่นนู่นเห็นดิ้นอยู่ ดูเป็นปลาอะไร ปลาอะไรเอ่ยโอ้ปลานิลครับ <laughs> อุ้ย เกือบหลุดแล้วครับ ยกขึ้นเรือก่อนเลย ก็สะสมนะครับช่วงนี้สะสมเสบียง คือเอาไม่ต้องมากแต่ก็ ขอให้ได้เรื่อยๆ ตัวสองตัว นี่ครับ ปลานิล ไซส์สวยๆนะครับตัวไม่ใหญ่เท่าไรแต่ก็ อ้วน ดูมีอีกไหม หมดแล้วครับมีอยู่ตัวเดียว ไปครับนู่นเบ็ดผมอยู่ตรงนี้เลยไปดูครับนี่พอที่จะได้กับข้าวกันไหม ก็ที่วางทั้งหมดห้าสายนะครับไม่ใช่อะไรหาเหยื่อไม่ได้ ถ้าผมหาลูกเหยื่อได้เยอะผมก็จะวางเยอะนะครับอุ๊ยอะไร เหมือนมีครับสายนี้เหมือนมี ก็ส่วนมากถ้าได้วางก็ไม่ค่อยจะอดนะครับยังไงก็ได้แต่ว่าจะได้มากหรือจะได้น้อย แต่ที่แน่ๆกับข้าวไม่ค่อยจะอดเลย ได้แน่ๆนู่นครับวิ่งมีตัวอีกแล้ว นี่ครับ ปรากฏอีกแล้วครับตัวนี้ นี่ นี่ครับ ตัวที่สองของเบ็ดลาวนะครับ มาอีกแล้ว ก็ไซส์สวยๆนะครับวันนี้ ก็ถือว่าไม่เล็กจนเกิน โอเคครับมาเดี๋ยวขอปลดก่อน นี่ครับ ตัวที่สองของสายที่สองนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปตามไปลุ้นไปชมไปเชียร์กันอีกก็ยังเหลืออีกสามสายนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูว่าอีกสามสายที่เหลือจะมีตัวหรือเปล่า ก็ไปดูกันครับนี่ ปลานิลหนึ่งตัวกับปลากดสองตัวแล้วนะครับวันนี้ <laughs> แจ๋วอีกแล้วกับข้าว ไปครับเดี๋ยวเราไปดูอีกสามสายที่เหลือ สายที่สามเหมือนจะไม่มีอะไร <laughs> เหยื่อเหมือนจะอยู่ครับ ก็นี่แหละครับที่ว่าผม ใส่เบ็ดราวไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเขาจะใส่กันราวนึง หลายตานะครับแต่ของผมผมจะใช้แค่สามตา สาเหตุที่ผมใช้สามตาก็คือ พอเวลาช่วงที่ ถ้าสมมติว่า ใส่เบ็ดสามตาแบบนี้ถ้าปรากฏมันกินนะครับ มันก็จะดิ้นจนลูกเหยื่อเราหลุดหมดเลย มันก็จะเปลืองเหยื่อน้อยหน่อย ผมก็ยอมที่ว่า จะเกี่ยวแค่สามตาพอ แต่ถ้าผมใส่ สายประมาณห้าหกตาอย่างนี้พอเวลาปลากินหนึ่งตัวก็มันก็จะดิ้นทั้งหมดเลยนะครับ ดิ้นเอาปลาเหยื่อหลุดหมด ผมก็เลยใส่แค่สามตาพอ แต่ก็จะเปลืองพื้นที่ในการ ใส่เบ็ดหน่อย โอเคครับ สายที่สามเราไม่มีตัว เราไปดูกันต่อเลย ไปดูอีกสองสายที่เหลือนะครับ ไป ไปลุ้นกัน ว่าจะมีอะไรมันหมานให้เราดูหรือเปล่า นู่นอยู่ด้านหน้า <laughs> สายที่สี่ของเราก็เงียบกริบนะครับ เหยื่อยังอยู่ โอ้ วันนี้แย่แล้วนะครับ เพิ่งได้แค่ ปลากด สองตัว กับปลานิลหนึ่งตัวนะครับ ดู <laughs> นี่ครับ เพิ่งได้แค่นี้เอง ก็เดี๋ยวเหลือสายสุดท้ายนะครับ ไปลุ้นไปชมไปเชียร์กันเลยว่า <laughs> จะมีตัวหรือเปล่า ไปครับ วันนี้ไม่ค่อยจะหมานเท่าไหร่เลย หรือว่าเป็นเพราะลูกสาวไม่ได้มาด้วย ไป เราไปดูสายสุดท้ายกันดีกว่า ก็อากาศแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยจะกริ่ง ถ้าช่วงไหนที่ว่า ตอนกลางคืนมีฝนตกปล่อยๆแบบนี้ปลาไม่ค่อยจะกินเบ็ดนะครับ ต้องเป็นอากาศที่ว่าเปิดๆ ดูครับ สายสุดท้ายจะมีอะไรหรือเปล่า รู้สึกเหมือนน่าจะเหยื่ออยู่ ถ้าเหยื่ออยู่ก็เอาไว้ลุ้นพรุ่งนี้ก็ ใช้ได้นะครับ มีท่าอยู่ ดูครับวันนี้เกือบกลับบ้านมือเปล่า อุ้ย สายสุดท้ายมีอะไรเอ่ย นู่นครับ มีอยู่ มีตัวอยู่ เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย ปลาอะไรครับ <laughs> นี่ มีติดอยู่นะครับ ลูกปลาช่อน <laughs> ดูครับ นี่ครับ นี่เป็นลูกปลาช่อน ตัวไม่ใหญ่นะครับ ก็วันนี้ไม่ได้ คือถือว่าไม่ได้อะไรก็ ตัวนี้ผมก็จะเอากลับนะครับ พอได้ทำกับข้าวอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาตักกันเลย วันนี้ไม่ค่อยหมานนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้นเลย <laughs> อากาศแย่ตั้งแต่เมื่อคืนมา นี่ นี่ครับ ก็ใช้ได้นะครับ ขนาดนี้ ถือว่าไม่เล็กเกิน ตัวนี้รับรองได้ว่าไม่มีใคร นี่ ได้แล้วนะครับ แค่นี้ก็พอกินแล้วนะครับปลา เบ็ดลาวห้าสาย กับแวะกู้อวนได้ปลานิลมาอีกหนึ่งตัว ดูครับปรากฏตัวสวยๆ ใช้ได้เลย โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม